มาวางก็ได้วางบนนั้นก็ได้นะ
เนี่ยไว้นี่นะ
สถานีวิทยุประจวบเรดิโอประจวบเรดิโอ FM 105 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคพื้น
แต่ เขาชี้ให้อย่างแต่
38/16 ถนนวังหิน อำเภอเมืองประจวบ 032 550 858
มันเริ่มใช้เองขึ้น มันใช้อยู่หัวโลกแล้วแค่ไม่เคย
ไม่เน้นแต่ว่ามัน
แต่มันหอม
ที่นั่ง 10 โมงเช้า
ควรยังอยู่แต่ว่า มันแก้เหมือนกันแล้ว
อิ่มอร่อยกับอาหารทะเลสดๆ อาหารนานาชาติที่ห้องอาหารริมวิวผ่อนคลายที่ห้องนวดไทย
ต้องเปลี่ยนแล้ว
พร้อมสระว่ายน้ำริมทะเลที่จอดรถกว้างขวางฟรีบริการจัดงานพิธีต่างๆ
แต่มันหอมเนี่ยใช้ดีแล้ว
ในราคาคุยกันได้ กาแฟดอยช้าง ร้านกาแฟดอยช้างทะเลหน้าอ่าวประจวบ
บริการให้เช่ารถเครนลาหวานสรวีเครนประสบการณ์กว่า 10 ปี มีใบรับรองบังคับควบคุมเครนถูกต้อง หนักเบาใช้สรวีบริการทุกที่สุดคุยกันได้สรวีเครนติดถนนเพชรเกษมตำบลเกาะหลักจากสี่แยกประจวบลงใต้ 2 กิโลเมตร อยู่ซ้ายมือก่อนถึงโลตัส
นอร่าทีแคปเอสอีขับฟรี1 ปี ไม่ต้องใช้คนค้ำอเมล่าใหม่ขับก่อนผ่อนที่หลัง 3 เดือน ช่วยผ่อนครึ่งหนึ่งนาน 6 เดือน นิสสันนิสสันประจวบ 032 550 695 081 763 7702 สะอาดหมดจดสดชื่น สะดวกรวดเร็วบริการแบบมืออาชีพ ประสบการณ์กว่า 30 จันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นบุญธรรมเครื่องเย็น
แข็งแกร่งทนทานขุมพลังขับเคลื่อนใหม่ 3.0 DDI Blue Power 190
990 ที่นอนสปริง พร้อมของแถม 10 ชิ้น เพียง 7,990 ฟินบล็อกพร้อมที่นอนสปริงบอกศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ คุณภาพดี ราคาถูกพร้อมบริการส่งถึงที่ไทยสมุน
ลอตเตอรี่เนี่ยที่เก็บเอาไว้เนี่ย มันก็มีอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอามาประดิษฐ์เป็นกระทง มันก็น่าจะสวยงาม แล้วก็มันก็สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่ายด้วย แบบนี้ก็ดูมาจาก YouTube <laughs> แล้วก็ดู YouTube แล้วก็เอามาทำเป็นได้แบบนี้แหละ
แล้วโดย
ใบลอตเตอรี่พวกนี้ก็นำมาจากการที่ว่าตัวเองซื้อด้วย แล้วก็จากคนรอบข้างแล้วก็ลูกค้า ที่มาตัดผม แล้วก็พอถึงลอตเตอรี่ออกเนี่ย เขาก็จะมาตรวจรางวัลจากหนังสือพิมพ์ แล้วก็วางไว้ ก็บอกเขาว่าถ้าไม่ถูกแล้วก็วางไว้เลยจะเก็บเอง
แล้วเดิมทีก่อนหน้านี้เราเอาลอตเตอรี่ไปทำอะไร
ก่อนหน้านี้ก็เอาลอตเตอรี่นี้ไปบริจาคให้โบสถ์วัดโบสถ์เหรียญบาทอ่ะ
อืมเอาไปทำอะไรอะ
เขาไปติดโบสถ์สำหรับลอตเตอรี่เลยนะ ติดลอตเตอรี่ถ้าอันเก่า มันจางเขาก็อันใหม่ไปใส่ แล้วก็จะมีลอตเตอรี่เก่าๆตั้งแต่โบราณนะเขาจะมีโชว์ไว้ที่โบสถ์นั้น
คือปีนี้เราก็เลย
เอาไปบริจาคหลายครั้งแล้วนะ
ปีนี้เราก็
เราไม่ได้ทำตลอดใช่ไหมไม่ได้ทำขายหรือว่ามันมีแค่เทศกาลครั้งหนึ่งอันนี้ก็คิดเห็นว่ามันมีแล้วก็อยากจะทำก็เลยทำดู ปกติก็ไม่ได้ทำนะ
นี่ทำไปไหนบ้าง
ทำก็ทำเสร็จแล้วก็แจกน้องๆเขาเนี่ย <laughs> เราเองด้วย
ลอยเองด้วย อ๋อแล้วก็แจกน้องๆ
น้องๆเขาด้วยใช่
ทีมงานในร้าน
ใช่ใช่ ก็มีเนี่ยเป็นดอกกุหลาบ แล้วก็นี้เหมือนกับมวลพลูเขาเรียกอะไรไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ดูมาจาก YouTube ทั้งหมดแหละพวกเนี้ย
ครับอ๋อมี
แต่ละปีที่ผ่านมานี่ก็จะซื้อไปลอยที่ชายทะเลก็จะซื้อที่ชายทะเลเลย
ซื้อใบเท่าไหร่
ไม่แล้วก็ประมาณ 50ก็มี60 70ประมาณนี้แหละ
คือปีนี้ไม่ต้องซื้อแล้ว
ปีนี้ไม่ต้องซื้อลอยด้วยฝีมือตัวเอง